หลอมเดินไปแล้วงั้นแล้วเนี่ย
ทำงาน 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 ทั้งหมดปกติ โมราคุโมะทำงาน แร็กน่า มาฆ่านิวอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้มาฆ่าสักหน่อย มาทำลายต่างหาก
นิวน่ะมีแค่แร็กน่าคนเดียวเท่านั้นนะ มาสิ แร็กน่า
เย้ วิ เออ ฮึ ว้า วิ ก็ โถ่
ดีใจจัง ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ แร็กน่า
นี่มันรอบที่เท่าไหร่แล้วกันนะ
โลกหมุนไป สรรพสิ่งหมุนเวียน ไว้เจอกันใหม่ที่ตอนจบเดิมนะ จนกว่าจะถึงตอนนั้นก็ขอให้หลับฝันดี Ragna The Bloodedge
ปลดผนึกอุปกรณ์หมายเลขหกร้อยหกสิบหก สร้างหน่วยแทรกแซงมิติฉุกเฉิน BlazBlue Activate BlazBlue Alter Memory ตอนที่หนึ่งกบฏสีแดง นี่สภาสกลสหะอากิซึอากิซึ จากสำนักงานใหญ่ยมทูตยมทูตปรากฏตัวแล้วใครเป็นคนเดียวฮาราซาคะ เฮ้ย
แถวๆนี้มีมวลเวทเยอะจริงๆเลยนะฮะ เย้ เอ๊ะ
ยินดีที่ได้พบ แร็กน่า ว่าก็ว่าเถอะเบื่อจริงๆเลยนะ
นี่เธอ หืม
แม้
อย่ากระต่ายบ้าอยู่มาทำอะไรของเธอนะฮะ
ก็จริงนะครับผมดีใจเลย
ก็คุมได้คล่องแล้วนี่ เห็นงี่เง่าแบบนี้นึกว่าจะตกเป็นเหยื่อของคัมภีร์เวทไปแล้วซะอีก
と思ったのだけど。
น่าประทับใจจริงๆ เป็นเด็กดีนะ แร็กน่า
นี่เธอต้องการอะไรกันแน่นะฮะ
ไปที่คากุสึจิซะสิ
ฮะ คาคุสึจิงั้นเหรอ เหมือนไม่สมประกอบนั่นมันมีอะไรหรือไง ยังไม่ได้ทำอะไรพลังงานของคาคุสึจิสินะ
เขาตายแล้ว
เออ เฮ้ย ลองไปหน่อยก็ได้แล้วกัน
โย่ยายแวมไพร์เวนนั่นไม่ใช่เหรอ
มาดูอีกแล้วเหรอ ว่างจริงๆเลยนะ
เออ ว่าจะไม่รู้จะทำอะไรแล้วเลยล่ะนะ มันพอมันเอาแต่วน วนไปวนมาอย่างนี้ก็วางแผนไม่ได้สักทีเนี่ย
ช่วยคอยดูอยู่เงียบๆด้วย
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำแต่แย่หน่อยนะเพราะเออว่าทำไปตั้งหลายอย่างด้วยด้วยนะสิ <laughs>
ขออนุญาตค่ะ ร้อยตรี Noel Vermillion ค่ะ
เข้ามา
พันตรีคิราซากิ นี่ค่ะ
ใช้มันมามากัสดีด้วย เป็นเอกสารลับสินะ แล็กน่า Ragna The Bloodedge
พันตรีคิราสกิ
ขับรถสินะ เปลี่ยนไป
คนเยอะจังเลยนะ เฮ้อ หนีอะไรวะเนี่ย แต่ช่างเถอะ ขอข้ามแล้วกันนะ ฮึ
เนื้อ เนื้อเหนียว กากพัน
ยา
เมียว เมียว
ใหญ่นี่คนตระกูลกากะงั้นเหรอ เออ
หิวข้าวจังเลยเหมียวหิวข้าวจังเลยเหมียว
เออ
กินแล้วนะเหมียว มาเลี้ยงข้าวอยู่ขนาดนี้เป็นคนดีจริงๆเมียว
นี่เธออดอยากมาจากไหนกันเนี่ยฮะ
ไม่ใช่แกซะหน่อยนะเหมียวว่าแต่คนดีรู้หรือเปล่าว่าแลกเหนียวอยู่ไหนอะเหมียว
ฮะ แลกเหนียวเหรอ
เขาจะเดินทางไปจัดการแลกเหนียวแล้วก็จะเอาเงินค่าหัวก้อนใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มาเมียว
ใหญ่นี่เป็นนักล่าค่าหัวงั้นเหรอ
แลกเหนียวเป็นแบบนี้นะเมียว
ไม่เหลือเลยไฟ
ถ้าเจอแลกเหนียวก็รีบบอกเลยนะเมียวคนดีเป็นคนดีเขาได้ค่าหัวแล้วจะมาเลี้ยงคืนนะเหมียว
เฮ้ยอย่างนี้ไม่รู้เลยว่าตอนเป็นนักเรียนที่บ้านนั้นเลยสักนิดเดียว
อือ อิ่มแป้เลยเหมียวพออิ่มแล้วก็ต้องนอนกลางวันสินะเหมียว
นอนกลางวันเหรอ
ใช่เหมียวเขาน่ะชอบอาบแดดนอนกลางวันเหมียว
เฮ้ย
เป็นอะไรเหรอเหมียว
ไม่มีอะไร
อ๋ออิ่มแล้วเหรอเหมียวยังเหลืออยู่เลยนะเหมียวเสียของเหมียวยาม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 
สุดยอด นี่เนี่ยเหรอ ฟังนะแร็กนา อย่าได้คิดว่าคัมภีร์เวทสีเงินเป็นพลังของตัวเองเป็นอันขาด ห้าม เด็ดขาด เข้าใจแล้วครับ ท่านอาจารย์
สายตาที่จ้องมองด้วยความเกลียดชัง คนที่บุคคลที่รักถูกฆ่า ครอบครัวถูกแย่งชิงไป จะรู้สึกแบบนั้นก็ไม่แปลก แต่ยังไงโลกก็ยังหมุนต่อไป ไม่ว่าจะ ฝืนยังไงก็คงหมุนต่อ
นี่น่ะเหรอ เมืองลำดับขั้นที่สิบสาม คากุสึจิ
แหมแหมคิดเหรอครับว่านี่มาเที่ยวหรือไงครับ ร้อยตรี Noel Vermillion
ขอขออภัยด้วยค่ะ ร้อยเอก Hazama
ไม่ได้นะครับ อย่ามาเรียกด้วยยศแบบนั้นนะสิครับ ลืมไปแล้วเหรอครับว่าผมน่ะเป็นหน่วยข่าวกรองน่ะ
ค่ะ งั้น เอ่อ
เรียกว่าคุณ Hazama ด้วยนะครับ เอาละมายืนยันข้อมูลกันดีกว่า เรื่องการค้นหาพันตรี Jin Kisaragi ตอนนี้ถูกปิดเป็นความลับสุดๆนะครับ ถ้ามีคนรู้ว่าวีรบุรุษแห่งอิคารุกะออกเคลื่อนไหวเป็นเอกหัตถ์แล้วก็พวกเราเสียหายหลายๆด้านแน่นอนเลยครับผม เพราะงั้นถ้าเจอตัวเมื่อไหร่ให้รีบจับตัวและนำส่งสำนักงานใหญ่ทันที
ค่ะ
นี่เป็นหน้าที่เลขาของพันตรีอย่างคุณนะครับ แล้วก็สถานการณ์ในคาคุสุจิตอนนี้ถือว่าเป็นภาวะระดับเตือนภัยระดับดีนะครับผม
มีรายงานว่ายมยมทูต Ragna The Bloodedge ผู้ทำลายสาขาที่ลำดับขั้นต่างๆ ปรากฏตัวขึ้นค่ะ
ครับ แล้วเบื้องบนได้สั่งอะไรเรื่องยมทูตหรือเปล่าครับ
อ่ะค่ะ ให้หลีกเลี่ยงการปะทะแล้วจดจ่อกับการค้นหาค่ะ
ทราบแล้วครับถ้างั้นก็ ยังพอมีเวลาอยู่หรืออยู่นิดหน่อยไปสำรวจพื้นที่สักหน่อยก็เถอะครับ ไว้เจอกันที่สำนักงานคาคุสึกิแล้วกันนะครับ
ค่ะ ถ้างั้นขอตัวก่อนนะคะ
อยู่ห้างนั้นเองสินะ
เมียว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 
อี
เมียว
เฮ้ย จะตามมาเซ่
ไม่ได้ตามสักหน่อยนะเหมียว เขาอะไปทำทางที่เขาอยากไปเองเหมียว
เฮ้ย จิ
ฮึบเงบ
เออคนดีเมื่อกี้ซ้อนอะไรไว้อยู่สินะเหมียวอะไรหรอเหมียว
ตอนหาอะไรเล่า
หรือจะเป็นซาลาเปาไส้หมูเหมียว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าเข้ามา อย่ามาแตะแขนขวานะ
เหมือนยังไงก็ไม่รู้อะเหมียว
พอกันที่น่ารำคาญชะมัดเลยเลิกก่อแก๊สสักทีได้แล้วฮิ อี
คนดีเป็นอะไรเหรอเหมียวทำหน้าซะน่ากลัวเชียวเหมียว
แถวนี้คงไม่มีคนมาสินะ เฮ้ย
ก็คุมได้ของแล้วนี่
อย่าได้คิดว่าคัมภีร์เวทสีเงินเป็นพลังของตัวเองเป็นอันขาด ฮึ แค่นี้เหรอที่เรียกว่าคุมได้แล้ว งั้น นอนสักหน่อยแล้วกัน ฮ่า มานี่สิ ซายะเออ เออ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  เออ ซายะ
เอ๊ะ
ไม่ใช่นี่ เธอเป็นใครกัน
เออคือ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะท่าทางจะฝันร้ายอีกอย่างยาเองก็
ฮะ เออเออเออ
ดูเหมือนจะไม่มีไข้นะคะ
เออ
แต่ให้หมอจริงๆตรวจดูอีกทีก็น่าจะดีกว่า แขนขวาเป็นอะไรไปเหรอคะ
หือ เฮ้ย
เราเดี๋ยว โอ้ เอาแต่หนีไปก่อนประจำเลย เอ๊ะจะจำเหรอ เพิ่งจะเคยเจอกันครั้งแรกแท้ๆ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่มีใครอยู่สักคนเลย สำนักงานสภาจักรกลไม่มีคนอยู่แบบนี้ได้ไงกัน กับดักเหรอ
ช้าจังเลยนะ
เฮ้
รู้สึกก็ได้เจอจนได้ พี่
จิน เหรอ
แผลขนาดนั้นยังรอดมาได้อีกนะ แถมแขนนั่น ดูท่าจะแข็งกว่าแขนเก่าเลยนะเนี่ย อาจจะเจ้านี่กัดไม่ขาดแล้วก็ได้นะ
หมอจ้า จิน
ฮะพี่ เป็นพี่จริงๆด้วย
ฉันมีคำถามที่จะถามแกอยู่ตั้งเยอะเชียวละ แต่ก่อนหน้านั้น ฉันขอสอบแกเป็นพิธีกรเถอะ
มาข้างเรื่อยๆเลยเถอะพี่
เฮ้ ก็ อี ฮะ เฮ้ยก็
<laughs> โหก็ใช้ได้แล้วนี่นะ นั่นเหรอพลังของคัมภีร์เวทสีน้ำเงิน คงไม่ใช่ ยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ สนุกดีนะพี่
กูตีมากนักใช่ไหมเหรอ ไปซะดีกว่า
ไม่แบบพี่ ไม่เป็นฉากเรื่องไง
ที่ฉันมาคราวนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะนายสักหน่อย ใครอยากตายนักแล้วก็ก็จัดการเองซะสิ
ใจอ่อนจะออกไปแล้วพี่ ให้มันถึงป้องไม่ได้ละไม่ได้ ไม่ได้
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
ดูท่าจะเป็นฝีมือของ Ragna The Bloodedge จริงนะครับ โอ้อ้าวอ้าว
พันตรีคิราซากิ
ดูท่าว่าจะหมดสติไปนะครับ แบบนี้ค่อยสบายหน่อย ฮีโร่ก็จะพากลับไปง่ายๆแล้วนะครับ แค่นี้ภารกิจเสร็จสิ้นสินะครับ เอาละไปกันเถอะ
รอเดี๋ยวกันค่ะ
โอ้
ฉันจะไล่ตาม Ragna The Bloodedge ไปค่ะ
อ้าว มีคำสั่งว่าให้หลีกเลี่ยงไม่ใช่หรอครับ
ก็ใช่อยู่ค่ะ แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้มันผิดปกติค่ะ คงปล่อยไปไม่ได้
โอ้ ก็น่าจะใช่นะครับ
ฝากคุณ Hazama ดูพันตรีคิราซากิด้วยนะคะ สถานการณ์แบบนี้จะปล่อย Ragna The Bloodedge ไปไม่ได้เด็ดขาด ร้อยเอก Hazama คิดอะไรอยู่กันแน่นะ
โถ่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ย อะไรกันคัมภีร์เวทสีเงินกำลังกลัวอย่างนั้นเหรอ ฮะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ ชั่วช้าเอ๋ย
ความกลัวนั้นเป็นความรู้สึกที่ถูกต้อง หวาดกลัวต่อพลังมหาศาลของศัตรู หวาดกลัวต่อความตาย จากที่รู้มา เธอยังไม่เคยชนะได้เลยสักครั้งเดียว
นี่แก เป็นใครกัน
ผู้ที่มาทำลายเจ้าไงล่ะ
โถ่ย
ข้าคือศูนย์ ข้าคือเหล็กกล้า ข้าคือคมดาบ ข้าจะกวักแกว่งคมดาบหนึ่งเดียวนี้ สะบัดบาปทั้งมวลทำลายความชั่วช้า ข้าคือฮาคุเมง เตรียมตัวตายซะ
高速でなだれ込む記憶の砂捨て放って鳴りやまぬ胸騒ぎ進む勇気に変えるよ。繰り返す悲しみと痛みの輪に奇跡だけで立ち目からこぼれた未来儚き希望。